ในก็จะเจอคอยล์เย็นนะครับ คอยล์เย็น ดูดูลักษณะแล้วคอยล์เย็นสะอาดอยู่นะครับ ไม่มีเมือกนะครับ ไม่สกปรกเลยนะครับ สามารถดูได้จากกล้องนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาต่อกล้องงูเข้าที่จอ Android นะครับ จอ Android ของรถ Isuzu D-Max All New นะครับ ตัวนี้คือเป็นจอ Android นะครับ ที่ผมติดเพิ่มมานะครับท่านผู้ชม ผมติดเพิ่มมาก็จะมีสาย ยู เอส บี ให้นะครับ สาย ยู เอส บี ให้นะครับ สองสายนะครับ ก็กล้องงูที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต่อเข้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ จะมีสายตัวนี้มาให้ครับ สายต่อนะครับ สายต่อ เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับตัว ยู เอส บี นะครับ สาย ยู เอส บี ตัว ตัวนี้นะครับ ต่อเลยนะครับ เสียบเข้าเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมลืมบอกว่าเราต้องโหลดแอปก่อนนะครับ โหลดแอปตัว ตัวนี้ครับ ยู เอส บี Camera คือตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้เราโหลดมา ตอนนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เสียบกล้องนะครับ มี pop-up ขึ้นว่า please connect ยู เอส บี webcam นะครับ กรุณาเชื่อมต่อนะครับผมจะเชื่อมต่อกล้องเข้านะครับ กล้องงู ถ้าใครยังไม่ดูคลิปก็สามารถดูคลิปได้ครับ แล้วก็เสียบเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องตั้งค่าเลยนะครับ เสียบนะ โอเค เสียบนะครับ สังเกตที่จอนะครับ จอก็จะขึ้นเรียบร้อยนะครับตัวนี้ กล้องงูนะครับ ผมจะส่องแอร์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แอร์ของรถยนต์นะครับ โดยใช้กล้องงูตัวนี้แหละ จะ test ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะ ใช้งานได้ดีไหม จะเห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมถอด ชุดแอร์นะครับ ชุดแอร์ชุด กรองออกแล้วก็ชุดพัดลมแอร์นะครับ เพื่อจะทำการล้างนะครับ ผมก็เลยจะ test อันนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อย่าลืมไปดูคลิปการถอดล้างแอร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม อันนี้จะเป็น คลิปเกี่ยวกับการ ใช้กล้องนะครับ กล้องนะ กล้องนะครับ กล้อง กล้องงูนะครับท่านผู้ชม กล้องงู แล้วก็สอดเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในที่เราถอด blower ออกมานะครับ blower หรือพัดลมแอร์นั่นเอง นี่ถอดเข้าไปนะ สอดเข้าไปนะครับ ที่กล้องงูก็จะมีไฟฉายด้วยนะท่านผู้ชม เรามาดูกัน ตั้งกล้องก่อนนะใช้มือเดียวไม่ ไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวจะส่องเข้าไปก่อน ส่องเข้าไป ส่องเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ สอดเห็นไหม สอดเข้าไปเห็นตัวนี้ไหมครับเห็นไหมเห็นสายสีฟ้าไหมคือสอดเข้าไปด้านใต้นะครับ ใต้นะ สอดเข้าไปด้านใต้ตรงนี้นะครับ โอเค ด้านใต้ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่จอนะครับ ที่จอ
หลังจากที่เราสอดกล้องงูเข้าไปบริเวณที่ ใต้ ใต้ตรงที่พัดลมแอร์ที่เราถอดออกมานะครับ ก็แหย่กล้องเข้าไปด้านในก็จะเจอคอยล์เย็นนะครับ คอยล์เย็น ดูดูลักษณะแล้วคอยล์เย็นสะอาดอยู่นะครับ ไม่มีเมือกนะครับ ไม่สกปรกเลยนะครับ สามารถดูได้จากกล้องนะครับ ที่เราซื้อมา อันนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ล้างนะครับ ผมก็เลยส่องให้ให้ดูว่า เราสามารถส่องดูเองได้นะครับ ก่อนที่เราจะล้างนะครับนะครับ ก็ชัดประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านไม่มีจอ Android ก็สามารถต่อเข้าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับ สามารถย้อนเข้าไปดูที่ในช่อง YouTube ของผมได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นเห็นไหม ชัดมากนะครับท่านผู้ชม ส่องเข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปตามนี้เลย สามารถทำเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแหย่ให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ ผมก็ค่อยแหย่กล้องงูเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มา ใช้กล้อง ส่องแอร์รถยนต์ Isuzu D-Max All New ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการส่องกล้องงูนะครับส่องแอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากชมฝากกดติดตามให้ช่างสุนทรช่างโรงงานบ้านๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ